พามาดูแอปยืมเงินออนไลน์กันบ้าง ตัวนี้เขามีชื่อว่า Unemo Credit และเขาเองเนี่ยทำมาเพื่อคนไทยเท่านั้น ทีนี้เราต้องมาดูกันต่อว่า สามารถจะยืมเงินด่วนกับเขาได้จริงหรือไม่ และตัวนี้เขาถูกกฎหมายหรือเปล่า นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ เป็นสินเชื่อยืมเงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเขามีชื่อว่า Unemo Credit หรือว่าสินเชื่อเพื่อชาวไทย ซึ่งแอปนี้ต้องดาวน์โหลดผ่านระบบ iOS เท่านั้น แอปนี้เนี่ยเขาก็ได้ปล่อยออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยข้อมูลส่วนตัวในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็ระบุไว้ว่าทุกคนสามารถสมัครได้นะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วตัวนี้เนี่ยก็มีคนไทยเข้าไปขอกู้เงินกันมามากแล้ว แล้วก็ได้รับเงินกันไปจริงๆ เพียงแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ได้มีรายชื่ออยู่ในนั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ถูกกฎหมายไทยนั่นเอง แอปพลิเคชัน Unemo ตัวนี้ก็จะเน้นผู้สมัครเฉพาะชาวไทยเท่านั้น และเป็นผู้ใหญ่อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยจะได้รับวงเงินอยู่ที่ หนึ่งพัน จนถึง ห้าหมื่น บาท ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้จะได้ถึง ห้าหมื่น กันหรอกนะ เต็มที่ก็น่าได้สัก สี่พัน หรือว่า ห้าพัน บาท ดอกเบี้ยเนี่ยคุณไม่ต้องนึกถึงเลย เพราะว่ายังไงก็แพงมากๆ ตัวนี้มีคนไทยสามารถกู้เงินได้แล้วนะ เห็นที่เขากู้ได้เต็มที่ก็คือ สามพันห้าร้อย บาท ใน สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะมีการหักค่าโน่นค่านี่หักไปแล้วเนี่ยรวม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท กันเลยนะ ตั้งเป็นพันเลย แล้วที่เหลือเนี่ยเหลือประมาณ สองพันยี่สิบสอง บาท เขาก็จะโอนเข้าบัญชีเข้ามา ทีนี้ภายใน เจ็ด วันนะ คุณจะต้องเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาคืนเขา ถ้าคุณเห็นยอดหักมันเยอะขนาดนี้ อยากให้คุณเนี่ยหยุดกู้กันไปเลยนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณใจเนี่ยคุณจะกู้แล้วคุณจะบิดอันนี้มันก็แล้วแต่คุณแล้ว Unemo Credit ก็จะให้เฉพาะคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้น ซึ่งหากใครอยากจะได้แอปนี้เนี่ยจะเข้าไปค้นหาจะเข้าไปดาวน์โหลดเนี่ยไม่มีให้คุณดาวน์โหลดแล้วนะ แต่คุณก็เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาในรูปแบบอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นให้คุณดาวน์โหลดผ่านไฟล์ เอ พี เค ก็ดี หรือทำผ่านเว็บไซต์เฉพาะก็ดี ใครที่เคยกู้กับแอป Unemo ตัวนี้แล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเขาจะพ่วงอื่นๆ เป็นแอปอื่นๆตามมาอีก อย่างเช่นก็จะมี Eagle Credit Easy Loan ที เอส สินเชื่อด่วน เค เค Cat แล้วก็ เอส ซี บี Loan เป็นตระกูลความเถื่อนความโกงแพ็กเกจหายนะทั้งนั้นเลย ทีนี้ก็ฝากเตือนทุกคนตรงนี้เลยนะ คุณอย่าไปยุ่งอย่าไปกรอกข้อมูลใดๆ เพราะแอปเหล่านี้มันไม่ปลอดภัย มันจะเสียมากกว่าคุ้มซะอีก ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับนะครับ
นึกถึงเงิน
นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ